เชิญท่านก่อแก้วพิกุลทองครับ เก้านาทีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผมนายก่อแก้วพิกุลทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยในระบบบัญชีรายชื่อครับ ท่านประธานครับ ผมเองต้องขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลนะครับที่ได้ดำเนินการเรื่องนโยบายปรองดองอย่างจริงจัง ตามที่รัฐบาลนั้นได้หาเสียงและก็แถลงนโยบายไว้ ว่าเป็นนโยบายที่เร่งด่วนที่รัฐบาลจะดำเนินการ ท่านประธานครับ ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ทางรัฐบาลเองได้เสนองบประมาณ ในแผนงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติฟื้นฟูประชาธิปไตยและปฏิรูปการเมือง จำนวนห้าร้อยยี่สิบแปดล้านบาท สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่ารัฐบาลนั้นให้ความสำคัญและจะดำเนินการผลักดันเรื่องการปรองดองให้สำเร็จผลให้จงได้ครับ ท่านประธานครับ ผมดูงบประมาณครั้งแรกแล้วไม่สบายใจเพราะเห็นว่างบประมาณตัวนี้ มีจำนวนน้อยนิดแค่ห้าร้อยยี่สิบแปดล้านบาท แต่มาทราบภายหลังนะครับจากการสอบถามสำนักงบประมาณ ได้ทราบว่า ได้มีการกันงบประมาณจำนวนหนึ่งไว้ในงบกลางนะครับประมาณ ห้าพัน ล้าน เพื่อให้แผนการปรองดองที่ขณะนี้นั้น ทางคณะค้นหาข้อเท็จจริงเพื่อการปรองดองนั้นหรือคปนั้น ได้เสนอแนวทางมาให้กับรัฐบาลคร่าวๆไว้แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่า ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการและยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน รัฐบาลจึงได้กันวงเงินไว้นะครับเพื่อรองรับตรงนั้น ท่านประธานครับตรงนี้ทำให้ผมสบายใจ ทำให้ผมมั่นใจว่าประเทศไทยยังมีความหวังที่เกิดการปรองดองอย่างแท้จริงครับ ท่านประธานครับ ที่ผ่านมา เราต้องยอมรับนะครับว่าการปรองดองของคนในชาตินั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าคนไทยไม่สามารถกลับมารักกันได้คนไทยไม่สามัคคีกันแล้ว ประเทศไทยก็ยากที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าครับยากที่จะทำให้สังคมมีความสุขครับท่านประธานครับ ท่านประธานดูตัวอย่างในขณะนี้ ในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีภัยพิบัติธรรมชาติอย่างรุนแรง มีน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดมีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบหลายล้านคน ท่านประธานครับรัฐบาลเองได้เดินหน้าพยายามแก้ปัญหาตรงนี้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ทำงานคล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับทำงานเจ็ดวันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อซับน้ำตาให้กับประชาชน ท่านประธานครับ ตรงนี้คนไทยก็เห็นดี แต่แปลกครับ แทนที่คนไทยทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจ ขับเคลื่อนช่วยแก้ช่วยเยียวยาปัญหาของคนไทยด้วยกัน แต่กลับมีคนไทยบางกลุ่ม ดำเนินการขัดขวางพยายามทำลายหรือดิสเครดิตรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง สร้างข่าวลวงสร้างความสับสน และสร้างข่าวทำลายท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดในขณะนี้แต่ก็เกิดขึ้น สิ่งนี้เป็นเครื่องสะท้อนว่าประเทศไทยนั้นมีปัญหาเรื่องความปรองดองคนไทยไม่สามารถก้าวข้าม ความชอบทางการเมือง ใช้เรื่องทางการเมืองมาห้ำหั่นกันแม้ขณะที่คนไทยทั่วประเทศมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือและรับการเยียวยาครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับเรื่องนี้ผมถือว่าเราจึงมีความจำเป็นและเร่งด่วนในการที่จะสร้างความปรองดองสร้างความสมานฉันท์ของคนในชาติให้เกิดขึ้นครับ ผมเองเชื่อมั่นว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้น มีความตั้งใจ และมีความปรารถนาอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนในการผลักดันเรื่องการปรองดองนี้ให้สำเร็จผลโดยเร็วเพื่อนำความสุขกลับคืนสังคมไทยอีกครั้ง แต่ท่านประธานครับ ผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้จะสำเร็จผลตามเป้าหมายของท่านนายกรัฐมนตรี ที่วางไว้หรือไม่ เพราะว่าการขับเคลื่อนเรื่องนี้นั้นต้องได้รับมือได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย จากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยกันในการผลักดันให้เรื่องนี้เป็นจริงครับ ถ้าท่านประธานได้สังเกตในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานั้น ผมว่าท่านประธานเองก็คงคิดเหมือนผมว่า ยังมีบางส่วน ไม่ให้ความร่วมมือ มีบางส่วนไม่อยากให้การปรองดองนั้นเกิดขึ้นอย่างแท้จริงครับ แต่ท่านประธานครับ ส่วนที่สำคัญที่ผมอยากเห็นอยากให้มีความร่วมมืออย่างจริงจัง ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลเอง ฝ่ายนิติบัญญัติและโดยเฉพาะฝ่ายตุลาการ ถ้าสามอำนาจนี้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็จะทำให้โอกาสการสร้างความสมานฉันท์สร้างความปรองดองเกิดขึ้นในชาติได้ง่ายขึ้นครับท่านประธานครับ ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเดือนสองเดือนนี้ ผมเห็นความเป็นไปของบ้านเมืองนะผมยังไม่มั่นใจว่า บางฝ่ายนั้น จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่หรือไม่ และการดำเนินงานของบางส่วนนั้นจะสอดคล้องกับรัฐบาลหรือไม่ โดยเฉพาะฝ่ายตุลาการครับท่านประธาน วันนี้รัฐบาลเองผลักดันขับเคลื่อนเรื่องการปรองดองอย่างจริงจังและเร่งด่วน แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ วันนี้ยังมีนักโทษการเมืองถูกขังในเรือนจำอีกหลายสิบคน และนักโทษการเมืองทั้งหมดนั้นเท่าที่ผมทราบ เป็นคนเสื้อแดงทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีคนเสื้อเหลืองเลย ทั้งที่คดีคนคนเสื้อเหลืองนั้นเกิดขึ้นก่อนตั้งสองปี ในจำนวนนักโทษที่ถูกคุมขังนั้นส่วนหนึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างดำเนินคดีแต่ว่าศาลเองไม่อนุญาตให้ประกันตัว ทั้งที่นักโทษเหล่านั้นนี่ มีข้อหาร้ายแรงกว่าตัวผม ตัวผมเองถูกยัดเยียดข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย แต่ศาลเองก็ให้ความเมตตาอนุญาตให้ประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีแต่หลายๆคนที่มีคดีที่ต่ำกว่าผมโทษเบากว่าผม ก็ยังไม่รับการประกันตัวซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับนอกจากกลุ่มคนที่ อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีแล้วก็ยังมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง ที่ถูกตัดสินคดีสิ้นสุดแล้ว ที่ต้องโทษที่ต้องรอการนับโทษจนสิ้นสุด ท่านประธานครับตราบใดที่เรามีนักโทษทางการเมืองอยู่ในคุกนะครับพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสได้ประกันตัวหรือระงับโทษชั่วคราว การที่เราจะผลักดันเรื่องการปรองดองให้ก้าวหน้าไปนั้น มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ยังเป็นอุปสรรคอยู่ เรื่องนี้ผมเองก็อยากฝากกราบเรียนไปยังรัฐบาลนะครับผ่านท่านประธานนะครับว่าอยากให้ทางรัฐบาลนั้น ได้หารือกับฝ่ายตุลาการว่าจะทำยังไง นะครับในการขับเคลื่อนเรื่องการปรองดองให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และขจัดอุปสรรคขัดขวางต่างๆนะครับเพื่อประเทศไทยเดินหน้าไปได้การขับเคลื่อนเรื่องนี้นั้น ถ้ามันสำเร็จผล ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของรัฐบาล ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของสภานิติบัญญัติหรือไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายตุลาการ แต่เพื่อสังคมไทยเพื่อคนไทยทุกคนครับท่านประธานครับ ผมเองอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาล และฝ่ายนิติบัญญัติรวมทั้งฝ่ายตุลาการนะครับว่า ในขณะนี้นั้นเป็นไปได้ไหม ถ้าจะมีการ ระงับโทษ คดีทุกคดีที่ดำเนินการอยู่นั้น ระงับไปก่อน คนที่ยังไม่รับการประกันตัวก็ขอให้ประกันตัวไป คนที่ต้องโทษไปแล้วขอให้ระงับโทษไปก่อนปล่อยตัวปล่อยตัวมาก่อน จนกว่าการปรองดองนั้นจะสิ้นสุดกระบวนการถ้าสรุปกันยังไงค่อยดำเนินคดีต่อ นี่เป็นวิธีที่ทำให้กระบวนการการปรองดองนั้นเดินหน้าไปได้โดยไม่มีฝ่ายใดนั้นคัดค้านหรือรู้สึกว่าตะเกียกตะขวงใจในการยอมรับแผนการปรองดองครับท่านประธานครับ ผมเอง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจำนวนพรให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีทางรัฐบาลทางฝ่ายตุลาการทางฝ่ายนิติบัญญัติขอให้ทุกส่วนนั้น ได้ร่วมกันนะครับขับเคลื่อนเรื่องการปรองดองจนสำเร็จผลและนำความสุขกลับคืนสังคมไทยอีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านกรจติ